สวัสดีครับ อีสานบ้านเฮาครับมื้อนี้อีสานพาเลาะนะครับ มาทำบุญครับ วัดหลักสี่นะครับ วัดหลักสี่ราชสโมสร ผู้ใดอยู่ใกล้ก็แวะมาเที่ยวนะครับ เพิ่นมีงานครับ วันที่หนึ่ง ฮอดวันที่เก้า สถานที่สวยงามครับ มาทำบุญ พระประจำวันเกิดครับ สวยๆผู้ใดมักทำบุญนะครับ
วัดเขตราชสโมสร ได้สร้างหลวงพ่อโตไม้ตะเคียนทองพันปี ปางป่าเลไล
วัดหลักสี่ครับมื้อนี้มาทำบุญ
ประจำวันที่
อีสานพาเลาะ
เพื่อการสวด
ที่พร้อมแล้วนะโยมตั้งใจกล่าวถวาย
ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเด้อครับ เพิ่นมีฮอดวันวันที่หนึ่งฮอดวันที่เก้า
นะโม
เขากำลังเริ่มเปิดงาน
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พระบูชาครับ
ตัสสะภะคะ
นี่แหละแนวอีสานมัก
อะระ
มักบูชาพระครับ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
หลวงพ่อโตวัดหลักสี่ครับ
สะ กล่าวถวาย อิมานิ มะยังภันเต สังฆทานานิ สะปะริวารานิ
วัตถุมงคลมันก็หลายครับ ผู้ใดมัก
ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
คนก็เริ่มหลายครับ
ขอน้อมถวาย
วันอาทิตย์
เครื่องสังฆทาน กับทั้งของบริวารเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับ เครื่องสังฆทาน
มาเด้อครับผู้ใดอยู่ใกล้ก็แวะมาเที่ยวได้ครับ
กับทั้งของบริวารเหล่านี้
หลวงพ่อโต อีสานบ้านเฮาก็ขออนุญาตทำบุญก่อนเด้อครับ
ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
สวัสดีครับ ฝากเลยนะครับติดตาม
เพื่อประโยชน์ และความสุข
ฝากติดตามช่องน้อยๆนะครับ เดี๋ยวทำบุญกันเด้อครับ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สวัสดีครับ